นายสมนึกสาแก้วเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เป็นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวอดีตกำนันตำบลหนองบัว 15 ปีที่ผ่านมากับผลงานด้านปกครองท้องที่วันนี้พร้อมมารับใช้พ่อแม่พี่น้องตำบลหนองบัวในตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่นเบอร์ 4 โปรดเลือกนายสมนึกสาแก้วเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในตำบลหนองบัวโดยมุ่งเน้นการพัฒนาในหลายมิติด้านเศรษฐกิจสร้างรายได้ส่งเสริมอาชีพเกษตรสังคมสาธารณสุขการศึกษาสวัสดิการคุณภาพชีวิตโครงสร้างพื้นฐานถนนไฟฟ้าประปาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย